ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จัก Dreamy Bull เว้ย เพราะว่าหลังจากที่แกมีมีมต่างๆ มากมายเนี่ยไม่ว่าจะใน TikTok ไม่ว่าจะในโลกโซเชียลเนี่ยนะ และแน่นอนว่าหลายคนก็ได้ make fun กับมีมของแกแล้วนะ แล้วก็พวกผมกับเพื่อนๆก็เช่นกัน ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนเลยว่าผมกับเพื่อนนี่จะมีกิจวัตรประจำวันก็คือการเข้ามานั่งใน Discord แล้วก็นั่งดูมีมกันนะ โดยตอนแรกส่วนใหญ่คลิปมีมคลิปตลกที่ดูนี่จะเป็นพวก Perfect Cut ซะมากกว่า Perfect Cut คืออะไร Perfect Cut คือคลิปตลกที่ความยาวไม่เกิน 30 วิ 30 วินี่คือนานแล้ว มาตรฐานใหม่เขาให้แค่ 10 วิพอเป็นคลิปสั้นๆนะที่ว่าตอนจบเราจะสามารถเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ที่จริงมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวหรอก เอาเป็นว่าผมนิยามสั้นๆเลยว่า Perfect Cut เป็นมีมสั้นๆ ที่ตัดตอนท้ายได้อร่อยเดี๋ยวยกตัวอย่างหน่อยแล้วกันเดี๋ยวไม่เห็นภาพ คลิปก็ประมาณนี้ ใช่ โดยปกติเราก็จะนั่งดูคลิปประมาณนี้กัน แต่หลังจากการมาของท่าน Dreamy Bull ของเรา การดูมีมของเรามันก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เพราะหลังจากนั้นก็มีมที่ส่งมาให้กันก็จะเป็นมีมประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
Yes! Yes! Take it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 !
พอโคตรซาเวจเลย ใช่ครับในตอนแรกมันสามารถ make fun ได้มันฮา มันตลก มันโคตรฮาเลยเว้ย แต่ดูเหมือนว่าพวกเรานี่จะถลำลึกเกินไปในวงการนี้นะ เพราะว่าวันดีคืนดีมีเพื่อนผมคนหนึ่งมันชื่อไอ้ม็อบ มันบอกว่า เฮ้ย เรามาลองดูคลิปแบบ original กันปะผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเกี่ยวกับคำว่าคลิป original ใช่ไหม มันก็คือคลิปที่ไม่ใช่คลิปมีมอ่ะ ก็คือคลิปจริง ๆ อ่ะ เข้าใจปะเออพวกกูตัดสินใจกันจะเข้าไปดูอ่ะ ถ้าถามว่าหนึ่งในการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของผมคืออะไรเหรอ ไม่รู้ว่ามันอาจจะมีหลายเรื่องนะแต่ว่าหนึ่งในนั้นต้องมีเรื่องนี้แน่นอนอะหลังจากที่ผมเคยแบบ make fun กับคลิปอย่างนี้หลังจากนั้นคือแม่งกูไม่ฮาแล้วอะคือภาพแม่งติดตากูแล้วอะตอนเนี้ย คุณอยากเห็น reaction ของผมป่ะว่าตอนดูแม่งเป็นยังไงกันไอตอนดูคลิปของพี่ Dreamy Bull นี่ไม่น่าจะอัดไว้นะ อันนี้น่าจะเป็น creator คนไทย ขอสงวนชื่อไว้ก่อนแล้วกัน แต่เอาเถอะ feeling แม่งก็ประมาณเนี้ย แม่งอารมณ์ก็ประมาณนี้เลยตอนดูอะ <laughs> กูไม่พร้อมว่ะ
กูก็ไม่พร้อม
กูไม่พร้อม
โอ้โอ้ โอ้ย
<laughs>
โอ้
โอ้ โอ้
ไม่ไหวว่ะเพื่อนกูไม่ไหว กู
Hold on hold on hold on ม็อบใจเย็นไว้
ไม่ไหว กูไม่ไหวเพื่อนกูไม่ไหว
อากาศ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 ยังเหลือ70%อากาศยังเหลือ อากาศยังเหลือ70%นายทำภารกิจนี้สำเร็จ
กูไม่ไหว
โอ้ยตูด อากาศกูเหลือ50แล้วอากาศกูเหลือ50แล้ว
หายใจมาตัว
อากาศกูเหลือ 50
กูรีไปคลายแบกได้เลยได้ไหม ขอรีไปคลายแบก เล่นกี่
เชือดกูให้ตายซะไอ้สัตว์เชือดกูให้ตาย
ฮันเตอร์
ว้าว
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ หลังจากนั้นก็จะมีแบบคอนเทนต์แปลกๆเข้ามาคุยกันเว้ยใน Discord คอนเทนต์แปลกๆก็ว่าเป็นคอนเทนต์แบบนี่แหละแบบชายชาตรีเขาคุยกันนี่แหละแม่งวันดีคืนดีก็ส่งรูปผู้ชายกันแล้วแม่งก็ถามว่า มึงยิ้มป่ะ เป็นมึงรู้สึกยังไงวะที่เพื่อนมึงมาถามอย่างเงี้ยเอาละผมรู้หลายคนอาจจะคิดว่านี่มันเป็นเรื่องขี้โม้หรือเปล่ามึงโม้นี่มึงไม่มีหลักฐานให้กูดูนี่ Hold on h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 old on โอเคถ้าคุณต้องการหลักฐานแล้วก็ผมมีให้อันนี้คือสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนแม่งส่งมาให้กู <laughs> ผมบอกคุณแล้ว ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม WWE Rey Mysterio Oh my god เป็นไง อย่างเงี้ยผมโกหกอีกป่ะ Oh my god โอเค โอเคนะโอเคนะหลักฐานครบนะ